Good morning 你好 สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับครูนุ้ยนะคะ เราจะมาเรียนสัปดาห์ที่ สิบเอ็ด หน่วยสีแสนสวยกันค่ะ ทบทวนสาระการเรียนรู้ที่เราเรียนผ่านมาก่อนนะคะ ในวันที่หนึ่งเรารู้จักชื่อสีไปแล้ว สีต่างๆ มีชื่อแตกต่างกันไป และภาษาอังกฤษก็มีชื่อแตกต่างกันไปเหมือนกันนะคะ ยกตัวอย่างเช่น red สีแดง pink สีชมพู blue สีน้ำเงิน green สีเขียว yellow สีเหลืองนั่นเองค่ะ วันนี้คือวันที่สองนะคะเด็กๆ เราจะมารู้จักประเภทของสีกัน ส่วนวันที่สามเราจะรู้จักแม่สี วันที่สี่เราจะรู้จักสีธรรมชาติ วันที่ห้าเราจะรู้จักประโยชน์และโทษของสีนะคะ วันนี้วันที่สองค่ะเด็กๆ เรามารู้จักประเภทของสีกัน อย่างแรกเลยข้อที่หนึ่ง สีที่เกิดจากธรรมชาติ สีมาจากธรรมชาติ เกิดจากอะไรบ้าง มาดูกันค่ะเด็กๆ สีที่เกิดจากธรรมชาติ จะเกิดจากใบไม้ ผลไม้ ดอกไม้ สีต่างๆเหล่านี้ สีจะเกิดจากธรรมชาติ ยกตัวอย่างเช่น สีจากใบ สีจากดอก สีจากผล หรือสีจากเปลือกไม้นะคะเด็กๆ เรามาดูสีแรกเลย สีนี้คือสี สีเขียวค่ะเด็กๆ ทำมาจากใบเตยนะคะ ต่อไปค่ะ สีอะไรคะ เก่งมากค่ะ สีเหลือง ทำมาจากขมิ้นหรือฟักทองนะคะ ต่อไปสีอะไรคะ สีน้ำเงินหรือสีฟ้า หรือสีม่วงนะคะ เด็กๆ ทำมาจากดอกอัญชันค่ะ สีอะไรนะ สีชมพูเก่งมากค่ะ อันนี้จะมาจากผลนะคะ มาจากแก้วมังกรนั่นเอง จะมีสีชมพู หรือหัวบีทรูทจะมีสีชมพูออกม่วงๆนะคะ เด็กๆ สีนี้คือสีอะไรคะ ถูกต้องค่ะ สีแดงนั่นเอง จากดอกกระเจี๊ยบนะคะ เด็กๆ สีสุดท้ายแล้ว สีนี้คือสีดำ ได้มาจากถั่วดำนั่นเองค่ะ เด็กๆ นี่คือสีที่เกิดจากธรรมชาติ ได้จากใบไม้ ดอกไม้ ผลของผลไม้ หรือว่าเปลือกไม้นั่นเองค่ะ สีที่สองนะคะ สีที่มนุษย์สร้างขึ้น มาดูกันค่ะ สีแรกเลย สีเทียน เห็นไหมคะ ใช้ในการระบายสีของเรานั่นเอง สีชอล์ก สีไม้ สีน้ำ เกิดจากที่มนุษย์หรือคนเราสร้างขึ้นมาใช้งานนะคะเด็กๆ จบลงแล้วค่ะ เรื่องประเภทของสี สีที่หนึ่งคือสีจากธรรมชาติ สีที่สองคือสีที่มนุษย์สร้างขึ้นนะคะเด็กๆ วันนี้เราได้คุณค่าพระวรสารข้อที่สองเรื่องของความจริง ความจริงที่เราได้สีมาจากธรรมชาติ และการที่เรามองเห็นสีจากธรรมชาติ สีที่ได้มาจริงๆก็สีเดียวกันกับธรรมชาติให้มา ยกตัวอย่างเช่น ดอกอัญชันก็ให้สีน้ำเงินนั่นเองค่ะเด็กๆ จบลงแล้วค่ะ เรื่องการรู้จักประเภทของสี เดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปวิดีโอต่อไปนะคะเด็กๆ คลิปนี้ครูนุ้ยขอลาไปก่อน เชี่ยเชี่ยเหล่าซือเหล่าซือใจเจี้ยนค่ะเด็กๆ บ๊ายบาย